สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลูกก็จะเป็นเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะหลังจากในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชายนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ยนะครับก็จะมีความซับซ้อนนะครับเกี่ยวกับกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ก็คือเซลล์ไข่นะครับลูกมากกว่าเพศชายอยู่เล็กน้อยนะครับแต่อื่นๆเนี่ยก็จะไม่แตกต่างกันนะครับหลักๆก็จะมีอวัยวะนะลูกนะที่ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ก็คือเซลล์ไข่ใช่ไหมครับแล้วก็มีทางเดินเนาะของเซลล์ไข่การเดินทางของเซลล์ไข่หลังจากการปฏิสนธิถ้าได้รับการปฏิสนธิก็จะไปฝังตัวที่มดลูกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับระบบสืบพันธุ์นะครับเรารู้มาแล้วว่า ก็จะมีอยู่2ส่วนหลักๆใช่ไหมครับส่วนแรกก็คืออวัยวะที่ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ ก็จะมีอัณฑะแล้วก็รังไข่อัณฑะก็ทำหน้าที่สร้างอสุจิเนาะแล้วก็รังไข่นะครับทำหน้าที่สร้างสเปิร์มแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือพวกโครงสร้างอื่นๆในเพศหญิงนะครับอวัยวะที่ทำหน้าที่สร้าง เซลล์สืบพันธุ์หรือเซลล์ไข่นั้นก็คือรังไข่นะครับ <coughs> อ่ะรังไข่อยู่ที่ไหน ถ้าเราจำได้นะครับเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชายเราจะพบว่า อวัยวะที่ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายก็คืออัณฑะเนี่ยจะอยู่ภายนอกร่างกายก็คืออยู่ในถุงหุ้มอัณฑะนะครับอยู่ด้านนอกเพื่อให้อุณหภูมิเหมาะสมแต่ในเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ยนะครับรังไข่จะอยู่ภายในร่างกายอยู่ภายในช่องท้องเลยนะครับเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยนะครับคือรังไข่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ovary นะครับอยู่ภายในช่องท้องนะเพราะฉะนั้นอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงอยู่ในช่องท้องนะครับอยู่ภายใน <coughs> ทีนี้มาดูโครงสร้างของรังไข่นะครับรังไข่เนี่ยเป็นอวัยวะนะครับที่ทำหน้าที่สร้างเซลล์ไข่เซลล์ไข่เราอาจจะเรียกว่า egg cell ก็ได้นะครับหรือ ovum ก็ได้นอกจากสร้างเซลล์สืบพันธุ์แล้วนะครับก็ยังทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเพศหญิงด้วยนะฮะ รังไข่เนี่ยจะมีอยู่2ข้างนะฮะเนี่ย มีอยู่2ข้างโอเคนะครับ ถัดจากรังไข่มานะครับก็จะเป็นท่อนำไข่มาเชื่อมอยู่กับมดลูก โอเคนะ ที่ท่อนำไข่นะถัดจากรังไข่คือท่อนำไข่นะครับที่ท่อนำไข่เนี่ยปลายเปิดของท่อนำไข่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายนะครับปากแตร มีลักษณะคล้ายๆนิ้วมือนะครับนะคล้ายๆปากแตรนะครับรองรับเซลล์ไข่ที่หลุดออกมาจากรังไข่ แล้วเซลล์ไข่ครับก็จะตกมาที่ท่อนำไข่หรือ oviduct หรือ fallopian tube ท่อนำไข่นะครับ ก็เป็นบริเวณที่เซลล์ไข่ตกลงมาเนาะแล้วก็เคลื่อนไป ก็คือเป็นบริเวณที่เซลล์ไข่นะครับรอการปฏิสนธิ ถ้าเกิดว่าเซลล์ไข่นั้นน่ะ ได้รับการปฏิสนธิจากสเปิร์มนะครับ เซลล์ไข่ก็จะแบ่งเซลล์มีการแบ่งเซลล์ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เคลื่อนไปเรื่อยตามท่อนำไข่ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปฝังตัวที่มดลูก นะ ถ้าดูภาพด้านข้างนะครับ เราจะพบว่า อวัยวะสร้างเซลล์สืบพันธุ์แล้วก็โครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ คือรังไข่ตรงนี้เนาะ ถัดมาใช่ไหมครับ ก็จะตรงนี้คือเป็นท่อนำไข่ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีมดลูกนะครับ หรือ uterus เป็นบริเวณที่ เกิดการฝังตัวนะครับของเซลล์ไข่ที่รับการปฏิสนธิของ embryo หรือตัวอ่อนนะครับ ถัดจากมดลูกก็จะบริเวณนี้ก็คือปากมดลูกนะครับเนี่ยบริเวณนี้คือปากมดลูก โอเคไหม ถากปากมดลูกครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องคลอด โอเคนะเพราะฉะนั้นทารกก็จะคลอดออกมาทางนี้นะครับ ติดกับมดลูกครับตรงนี้ก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับแล้วก็มีอายุครรภ์มากๆเนี่ยก็จะ กั้นฉี่ไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับจะมีการฉี่บ่อยเข้าห้องน้ำบ่อยเพราะว่ามดลูกที่ขยายขึ้นเนี่ยก็จะไปเบียดกระเพาะปัสสาวะนั่นเองเห็นไหมครับเพราะแม่ก็จะลำบากนะครับ มาดูที่มดลูกนะครับมดลูกหรือ uterus เนี่ยเป็นบริเวณที่เกิดการฝังตัวของตัวอ่อนหรือ embryo นะครับประกอบด้วยเนื้อเยื่อหลักๆอยู่3ชั้นนะครับชั้นข้างในสุดตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า endometrium นะครับ endometrium ซึ่งชั้นนี้เป็นบริเวณที่เกิดการฝังตัวของตัวอ่อน และชั้น endometrium เนี่ยนะลูกนะชั้นนี้ จะหนาขึ้น ในรอบเดือนในช่วงรอบเดือนเนี่ย endometrium เนี่ยจะมีการหนาขึ้นจากอิทธิพลของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนทำไมต้องหนาขึ้นในขณะที่เซลล์ไข่มีการพัฒนาไปเนี่ยผนังมดลูกครับชั้น endometrium ก็ต้องหนาขึ้นเพื่อรองรับ เผื่อไว้ว่าถ้าเซลล์ไข่นั้นน่ะตกลงมาได้รับการปฏิสนธิครับ มดลูกเนี่ยก็จะพร้อมสำหรับการฝังตัวของ embryo นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่า เซลล์ไข่ไม่ได้รับการปฏิสนธินะครับ เนื้อเยื่อชั้นนี้นะครับชั้น endometrium เนี่ยที่หนาตัวขึ้นในระหว่างรอบเดือนเนี่ยก็จะสลายไปแล้วก็ถูกขับออกมาเป็นประจำเดือนนั่นเองเพราะฉะนั้นประจำเดือนที่ถูกขับออกมาครับก็คือเยื่อบุมดลูกชั้น endometrium นะครับที่เกิดการสลายตัวนะ ถัดเข้ามาครับคือชั้นที่หนาที่สุดนะครับของมดลูกก็คือชั้นกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับและด้านนอกก็จะมีเนื้อเยื่อนะครับบางๆหุ้มชั้นกล้ามเนื้ออยู่อันนี้คือโครงสร้างของมดลูกนะฮะถัดจากมดลูกลงมาตรงนี้เนาะก็คือ cervix นะครับคือปากมดลูกนะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นช่องคลอดนั่นเองนะครับ <coughs> หลังจากที่เราดูแล้วเรามาลองทดสอบความรู้กันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับโครงสร้างของอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ มีภาพให้นะครับ ภาพนี้ในใบกิจกรรมนะครับ ก็เป็นภาพนี้แหละนะครับ คำถามเหมือนกันเลยนะครับ ตัวอักษรนี้นะครับ จากคำถามให้ระบุตัวอักษรนะครับลูก แล้วก็บอกชื่อโครงสร้างที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย ตอบซ้ำกันได้นะครับ มาดูไปพร้อมกันนะ ลองตอบดูนะครับ คำถามแรก โครงสร้างไหนครับที่ทำหน้าที่ผลิตเซลล์ไข่แล้วก็ฮอร์โมนอีสโตรเจน ก็คือโครงสร้าง A ใช่ไหมครับ คือโครงสร้าง A เรียกว่า รังไข่นั่นเองนะครับ ข้อแรกเนาะคือโครงสร้าง A นะครับ เรียกว่ารังไข่ โอ้ทำไมลายมือครูไม่สวยเลย เรียกว่ารังไข่นะครับ หรือ ovary ไปดูข้อต่อไปครับ บริเวณใดในระบบสืบพันธุ์เพศหญิงที่สามารถผูกตัดหรือจี้ด้วยไฟฟ้าเพื่อทำให้เป็นหมันครับ เวลาทำหมันถาวรนะครับ ในเพศหญิงเนี่ย เขาก็จะตัดโครงสร้าง อะไรครับ โครงสร้าง B นั่นเอง ข้อนี้คำตอบคือโครงสร้าง B นะครับ คือท่อนำไข่ ตัดหรือผูกนะครับ หรือจี้ด้วยไฟฟ้าที่บริเวณท่อนำไข่ เพราะนั้นถ้าตัดบริเวณท่อนำไข่ตัดตรงนี้ปุ๊บหรือแล้วก็ผูกใช่ไหมครับ เซลล์ไข่ที่ตกลงในท่อนำไข่เดินทางต่อไปได้ไหมครับ มันก็เดินทางต่อไปไม่ได้ ก็ไม่เกิดการตั้งครรภ์เพราะว่าไม่สามารถปฏิสนธิได้รวมถึงไม่สามารถที่จะ ไปฝังตัวที่มดลูกได้นั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับถามว่า บริเวณที่เกิดการฝังตัวของ embryo ครับหรือตัวอ่อน embryo คือตัวอ่อนนะครับ คือบริเวณ C นะครับ บริเวณ C ก็คือ มดลูกนะครับ รังไข่เดี๋ยวรังไข่ภาษาอังกฤษคือ ovary ลืมไป บอกว่าให้เขียนภาษาอังกฤษครูเขียนภาษาไทย ovary นะครับ ท่อนำไข่ครับ คือ fallopian tube นะ มดลูกนะครับก็คือ uterus ตัว R นะครับ uterus คำถามข้อต่อไปครับ ส่วนที่เยื่อบุผิวสลายกลายเป็นประจำเดือน ก็คือ โครงสร้างอะไรครับ โครงสร้าง C เหมือนกันเลยนะครับ จริงๆไม่ได้สลายทั้งมดลูกหรอกนะครับ คือบริเวณมดลูกเนี่ยเราต้องวงเล็บไว้ด้วยก็คือ เนื้อเยื่อชั้น endometrium ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว endometrium คือเยื่อบุมดลูกชั้นในเนาะที่จะหนาตัวขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คำตอบเดียวกันนะครับ บริเวณที่เกิดการปฏิสนธิครับ ปฏิสนธิบริเวณไหนนะครับ บริเวณ B นะครับ บริเวณ B คือบริเวณท่อนำไข่หรือ fallopian tube นั่นเองนะครับ PIAN โอเคนะ B หรือ fallopian tube นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง หรือการสร้างเซลล์ไข่นั้นน่ะเกิดขึ้นที่บริเวณรังไข่ เกิดขึ้นภายในรังไข่ เราก็ต้องมาดูนะครับว่ากระบวนการสร้างเซลล์ไข่นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ภาษาอังกฤษนะครับ กระบวนการสร้างเซลล์ไข่เราเรียกว่า oogenesis เนี่ยนะ oogenesis นะครับ genesis คือกระบวนการสร้างนะในกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ยจะมีการหยุดหลักๆอยู่ 2 ช่วงนะครับมาดูก่อนคลอด กระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยเริ่มพัฒนาตั้งแต่ยังเป็นทารกนะครับยังเป็นตัวอ่อนอยู่ในท้องเลยนะครับ อยู่ในครรภ์ก่อนคลอดเลย เซลล์ต้นกำเนิดของกระบวนในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ยเรียกว่า โอโอโกเนียมนะเรียกว่าโอโอโกเนียมเดี๋ยวเขียนภาษาอังกฤษไว้โอโอโกเนียมซึ่งแน่นอนเมื่อมันเป็นเซลล์ต้นกำเนิดครับจำนวนโครโมโซมก็จะเป็น 2n จากนั้นครับโอโกเนียมก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจำนวนโครโมโซมลดลงไหมครับ ไม่ลดเนาะเพราะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนนะครับไมโทซิสไม่ลดก็จะได้จำนวนเซลล์สืบพันธุ์เพิ่มขึ้นนั่นเองเซลล์ตั้งต้นเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสด้วยไมโอซิสมี 2 ขั้นตอนคือไมโอซิส 1 แล้วก็ไมโอซิส 2 ในการแบ่งเซลล์ของโอโกเนียมเนี้ยจะแบ่งในขั้นตอนแรกก็คือไมโอซิส 1 แล้วก็หยุดอยู่ที่ระยะโปรเฟส 1เนี่ยนะครับแบ่งไม่เสร็จพูดง่ายๆแบ่งไม่เสร็จแบ่งแล้วหยุดอยู่ที่ระยะโปรเฟส 1 ซึ่งโอไซต์ได้เป็นโอไซต์ระยะแรกนะครับเนี่ยอันเนี้ยโอไซต์ระยะแรกเนี่ยจะแบ่งเซลล์แล้วหยุดอยู่ที่ระยะโปรเฟส 1 โอไซต์ระยะแรกครับจะอยู่ภายในโครงสร้างที่เรียกว่าฟอลลิเคิลพูดง่ายๆเซลล์ไข่จะถูกหุ้มด้วยฟอลลิเคิลเนี่ยเนาะอันข้างในนี่คือเซลล์ไข่ถูกหุ้มด้วยเนื้อเยื่ออีกชั้นหนึ่งครับเรียกว่าฟอลลิเคิลขณะที่เซลล์ไข่มีการพัฒนาไปฟอลลิเคิลก็จะพัฒนาไปด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะโอโกเนียมแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจากนั้นโอโกเนียมนะครับได้เป็นขออภัยโอโกเนียมแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับได้เป็นโอไซต์ระยะแรกจากนั้นก็แบ่งแบบไมโอซิส 1 แล้วหยุดอยู่ที่ระยะโปรเฟส 1 นะครับนี่คือก่อนคลอดจากนั้นเมื่อคลอดออกมาครับทีนี้ เมื่อคลอดออกมาปุ๊บนะแล้วเข้าสู่วัย เอาอันเดียวกันนี่โอเคไปต่อ จากนั้นนะครับ เมื่อคลอดออกมาแล้วเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ นะคลอดออกมาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับ โอโอโกเนียมเมื่อกี้เนี่ยเอ้าทำไมมันเดิม ไปต่อก่อน นี่ตรงนี้นะครับ <coughs> โอไซต์ระยะแรกนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วนะ โอไซต์ระยะแรกครับ ก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส1จนเสร็จไมโอซิส1นะครับ ได้เป็นโอไซต์ระยะที่ 2 หรือ secondary oocyte จากนั้น secondary oocyte ครับ ก็จะแบ่งเซลล์ต่อ ไมโอซิส2ไมโอซิส1เสร็จก็ไปไมโอซิส2แต่ก็แบ่งไม่เสร็จครับ หยุดที่ระยะเมตาเฟส2นักเรียนสังเกตนะครับว่าขณะที่เซลล์ไข่แบ่งตัวมีการเจริญ follicle ก็พัฒนาตามไปด้วยเห็นไหมครับนี่ follicle พัฒนาตามไปด้วย <coughs> ดูตรงนี้นะครับ โอไซต์ระยะแรกแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส1จนเสร็จก็จะได้ 2 เซลล์ใช่ไหม เซลล์หนึ่งครับมีไซโทพลาซึมจำนวนมากเห็นไหมครับ อีกเซลล์หนึ่งครับแทบจะไม่มีไซโทพลาซึมเลยเล็กกว่า อันนี้เรียกว่า polar body ซึ่ง polar body ต่อไปก็จะสลายไปเหลือแค่อันเดียว โอเคนะครับ โอไซต์ระยะที่ 2 หยุดอยู่ที่ระยะเมตาเฟส2นะครับ ไปต่อ <coughs> จากนั้นครับ โอไซต์ระยะที่ 2 ครับ ก็จะ เกิดการตกไข่ คำว่าตกไข่ก็คือโอไซต์หลุดออกจาก follicle เห็นไหมครับเนี่ย follicle มันแตกออก ทำให้เซลล์ไข่นี่หลุดออกมา แล้วก็ตกไปที่ไหนนะ ตกไปที่ท่อนำไข่นะครับ ถ้าเกิดว่า มีการกระตุ้น โอไซต์ระยะที่ 2 นะ ได้รับการกระตุ้นกระตุ้นจากอะไร กระตุ้นจากสเปิร์มครับ มีสเปิร์มมาเจาะที่ผิวของโอไซต์พูดง่ายๆมีการปฏิสนธินะ โอไซต์ระยะที่2เนี่ยครับ ก็จะแบ่งเซลล์ต่อ ตอนที่ตกลงมาหยุดที่ระยะเมตาเฟส2ใช่ไหมโอไซต์ระยะที่2เนี่ยก็จะแบ่งเซลล์ต่อ โอเคนะครับ <coughs> แล้วก็พัฒนาต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าเซลล์ไข่นั้นตกลงมาเนี่ยโอไซต์ระยะที่ 2 ตกลงมาเนี่ยไม่ได้รับการปฏิสนธิ เมื่อไม่ได้รับการปฏิสนธิครับเซลล์ไข่เนี่ยก็จะรออยู่ประมาณ 24 ชั่วโมง หลังจาก 24 ชั่วโมงถ้าไม่รับการปฏิสนธิเซลล์ไข่เนี่ยก็จะสลายไป ดูนะครับ ดูฝั่งนี้ฝั่งขวามือ พอเซลล์ไข่หลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ follicle อันนี้คือ follicle ก็จะพัฒนาเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า corpus luteum Corpus luteum มีประโยชน์มากครับก็คือ corpus luteum จะสร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะครับ ในระยะแรกนะ เพื่อ กระตุ้นให้ผนังมดลูกเนี่ย endometrium ยังหนาตัวอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการตั้งครรภ์ corpus luteum ก็จะสลายไประดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนก็จะลดลงนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับ ในเรื่องต่อไป ลองทำแบบทดสอบกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงนะครับ คือกระบวนการสร้างเซลล์ไข่ มีภาพอยู่ 2 ฝั่งนะครับ เป็นภาพถ่ายภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับ รูปเรียงตามระยะการเจริญ ลองเติมลงไปสิครับ เอาคำข้างบนน่ะในกรอบสีม่วง เอ้ย ขออภัยสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มาเติมลงในกรอบซิ <coughs> อะไรครับที่คือเรียกว่า follicle อันไหนที่เรียกว่า corpus luteum อันไหนคือ secondary oocyte อันไหนน่าจะเป็น primary oocyte ครับ มันน่าจะเรียงยังไง เราสังเกตได้จากอะไร เราก็น่าจะสังเกตได้จากนี้ใช่ไหมเห็นไหมนี่ <coughs> เซลล์ไข่ที่มันตกออกมาแล้วก็ทิศทางของลูกศรใช่ไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขั้นแรกๆใช่ไหมนี่ เดินทางไปเรื่อยแบบนี้ ใช่ไหมครับจนกระทั่งไข่ตกออกไป พัฒนาไปเป็นอันนี้ โอเคนะ มาดูเฉลยครับ <coughs> follicle ก็คือโครงสร้างที่หุ้มเซลล์ไข่อยู่ใช่ไหมนี่ก็คือข้างนอกนี่ใช่ไหมครับเนี่ย follicle ข้างใน follicle ครับก็คือโอไซต์ระยะแรกหรือ primary oocyte นะ อันนี้คือโอไซต์ระยะแรก ถัดมาครับ ที่หลุดออกจาก follicle ก็คือโอไซต์ระยะที่2นะครับหรือ secondary oocyte อันนี้คือหลุดออกจาก follicle เป็นโอไซต์ระยะที่ 2 และหยุดอยู่ที่ระยะอะไรจำได้ไหม metaphase 2นะครับ จากนั้นเมื่อ secondary oocyte หลุดออกไป follicle ก็จะเปลี่ยนไปเป็น corpus luteum ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในระยะแรก โอเคนะครับ คำถามครับ ถามว่า แต่ละเซลล์ของโอไซต์ระยะแรกมีข้อมูลทางพันธุกรรมเหมือนหรือแตกต่างกันเพราะเหตุใด โอไซต์ระยะแรกนะครับ ข้อมูลทางพันธุกรรมเหมือนกันไหม คำตอบคือเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เพราะเซลล์ที่ได้เกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ของโอโกเนียมนั่นเอง โอเคนะ คำถามต่อมาครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเพศหญิงในช่วงวัยเจริญพันธุ์จะมีการตกไข่ครั้งละ 1 เซลล์ต่อรอบประจำเดือน ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มมีประจำเดือนเมื่อครั้งแรกครับตอนอายุ 12 ปี แล้วก็หมดประจำเดือนตอนอายุ 50 ปี ผู้หญิงคนนี้จะมีการตกไข่ทั้งหมดประมาณกี่เซลล์ ดูได้ยังไงครับ เริ่มมีประจำเดือนครั้งแรกตอนอายุ 12 แล้วก็หมดประจำเดือน 50 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นกี่เดือน เอ้ยกี่ปีนี่ 50 ลบด้วย 12 คือกี่ปีครับ 38 ปี เห็นไหม38 ปี 1 เดือน 1 เดือน ไข่ตกกี่เซลล์ครับ 1 เดือน ไข่ตก 1 เซลล์เพราะฉะนั้น 1 ปีก็จะมีไข่ตกเท่าไหร่12 เซลล์ ที่เราดูไว้เมื่อกี้ทั้งหมดกี่ปีครับ38 ปี ก็38 คูณด้วย12ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนไปคูณเอาเองนะ โอเคนะ เอ้านี่ไงครูมีอยู่ <laughs> โอเคขอโทษ1เซลล์ นี่ครับลืมไปขออภัยมีนะครับนี่ได้เท่าไหร่ครับ456เซลล์นั่นเอง โอเคนะเพราะนั้นถ้าตั้งแต่12ปีหมดตอน50ปีก็จะมีเซลล์ไข่ตกอยู่แค่456เซลล์แค่นั้นนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง เซลล์สืบพันธุ์เพศชายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ลองเปรียบเทียบสิครับเปรียบเทียบสเปิร์มแล้วก็เซลล์ไข่มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรใช้ตารางนะ มาดู ข้อเปรียบเทียบข้อแรกครับจำนวนชุดโครโมโซม ทั้งในสเปิร์มและเซลล์ไข่เท่ากันไหมครับ เท่ากันก็คือมีแค่1ชุดหรือ n เดียวใช่ไหมครับถ้าในคนก็มีจำนวนโครโมโซมกี่แท่ง23แท่งเห็นไหมในสเปิร์มมี23ในเซลล์ไข่มี23พอมารวมกันปฏิสนธิปุ๊บเสร็จเรียบร้อย23บวก23ก็เป็น46แท่งนั่นเองโอเคนะครับก็จะเท่าเดิมปกติ ขนาดครับสเปิร์มก็จะมีขนาดเล็กกว่านะครับเซลล์ไข่มีขนาดใหญ่กว่ามากนะครับ เพราะว่าเซลล์ไข่เนี่ยจะมีองค์ประกอบของเซลล์อยู่ครบเลยนะครับในไซโตพลาซึมทำให้สามารถพัฒนาแล้วก็แบ่งเซลล์ได้นั่นเอง รูปร่างครับสเปิร์มถ้าเราจำได้นะรูปร่างก็จะเรียวยาวใช่ไหมครับเป็นส่วนหัวลำตัวแล้วก็หางแต่เซลล์ไข่นี่ก็จะกลมๆระยะเวลาการสร้างครับในสเปิร์มสร้างได้ตั้งแต่วัยเจริญพันธุ์จนถึงคลอดตลอดชีวิตเลยนะครับโอ้ไม่ใช่ขอไปตั้งแต่วัยเจริญพันธุ์ไม่ใช่จนถึงคลอดพูดผิดตั้งแต่วัยเจริญพันธุ์จนตลอดชีวิตเลย แล้วการหลั่ง อสุจิหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีสเปิร์มออกมาประมาณ500 300ถึง500ล้านเซลล์นะครับเยอะมากนะ แต่ในเซลล์ไข่เนี่ย จะสร้างได้ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ในแต่ละรอบเดือนแค่เดือนละกี่เซลล์ครับ1เซลล์พัฒนาแค่1เซลล์เมื่อกี้ที่เราคำนวณไปเห็นไหม ตั้งแต่อายุ12ปีจนถึง50ปีเนี่ยก็แค่กี่เซลล์เอง400กว่าเซลล์นะครับ การเคลื่อนที่สเปิร์มเคลื่อนที่ได้แต่เซลล์ไข่เคลื่อนที่ไม่ได้การเคลื่อนที่ของเซลล์ไข่ที่รับการปฏิสนธินะครับ ภายในท่อนำไข่เนี่ยเคลื่อนที่ได้จากการโบกพัดของซีเลียก็คือขนเส้นเล็กๆที่อยู่ภายในท่อนำไข่นะครับไม่ใช่ตัวเซลล์ไข่เคลื่อนที่ไปเอง พูดง่ายๆเซลล์ไข่ตกลงมาปุ๊บแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ นะฮะซีเลียก็จะโบกพัดขนนะครับภายในท่อนำไข่ก็โบกพัดไป พอได้รับการปฏิสนธิปุ๊บ ใช่ไหมก็จะมีการแบ่งเซลล์ขณะแบ่งเซลล์นั้นก็จะถูกซิเลียโบกพัดไปเรื่อยนะครับใช้เวลาประมาณ7วันครับ นะใช้เวลาประมาณ7วันในการเดินทางที่ท่อนำไข่ไปฝังตัวที่เยื่อบุมดลูก จำนวนเซลล์ที่สร้างครับทีนี้ข้อต่อมาเปรียบเทียบจำนวนของเซลล์ที่สร้างสเปิร์มาไซต์ระยะแรกครับใช้1เซลล์ โอไซต์ระยะแรกของเซลล์ไข่ก็ใช้1เซลล์ในแต่ละครั้งครับถ้าเริ่มจาก1เซลล์จะได้สเปิร์ม4เซลล์แต่เซลล์ไข่ครับเริ่มจาก1สุดท้ายก็ได้1เพราะมันได้ polar body แล้ว polar body ก็สลายไปนะครับ สรุปนะครับเนื้อหาบทเรียนในวันนี้เนาะแป๊บเดียวนะครับ20นาที ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับโครงสร้างและหน้าที่ก็จะมีรังไข่เนาะทำหน้าที่สร้างเซลล์ไข่แล้วก็ฮอร์โมนนะครับมีท่อนำไข่นะครับเป็นที่เกิดการปฏิสนธิแล้วก็เป็นทางเดินนะครับเป็นทางเดินในการเดินทางไปสู่มดลูกนะครับ มดลูกก็เป็นที่ฝังตัวนะครับของ embryo หรือตัวอ่อน นะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นปากมดลูกแล้วก็ช่องคลอดนะครับ กระบวนการสร้างเซลล์ไข่นะครับสรุปนิดนึง <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ กระบวนการสร้างเซลล์ไข่นะครับสรุปแป๊บเดียวนะครับเซลล์เริ่มต้นหรือเซลล์ต้นกำเนิดเรียกว่าโอโอโกเนียมซึ่งจะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้เป็นโอไซต์ระยะแรก จากนั้นโอไซต์ระยะแรกจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส1แล้วหยุดที่ระยะโปรเฟส1นี่คือก่อนคลอด พอคลอดออกมาเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ครับโอไซต์ระยะแรกเนี่ยก็จะแบ่งแบบไมโอซิส1จนเสร็จได้เป็นโอไซต์ระยะที่2จากนั้นโอไซต์ระยะที่2ครับก็จะแบ่งเซลล์ต่อคือไมโอซิส2แต่หยุดที่ระยะเมตาเฟส2หยุดรออะไรหยุดรอการกระตุ้นจากสเปิร์มถ้าเกิดว่ามีสเปิร์มมาปฏิสนธิปุ๊บ อันเนี้ยครับโอไซต์ระยะที่2เนี่ยก็จะแบ่งต่อ นะครับก็จะแบ่งต่อไปจนเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นตัวอ่อนแต่ถ้าไม่รับการปฏิสนธิครับโอไซต์ระยะที่2ก็จะไม่แบ่งต่อก็จะสลายไปนั่นเอง โอเคนะครับเราจะเห็นว่าโอไซต์ระยะแรกครับเมื่อแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส1เสร็จก็จะได้ polar body อันนึงซึ่งก็จะสลายไป โอไซต์ระยะที่2ครับถ้าเกิดการกระตุ้นโดยสเปิร์มมีสเปิร์มมากระตุ้นเห็นไหมก็แบ่งเซลล์แบบไมโอซิส2จนเสร็จนะครับก็จะได้ polar body อีก1อันก็จะสลายไปเพราะนั้นเซลล์ตั้งต้น1เซลล์โอไซต์ระยะแรก1เซลล์นะครับสุดท้ายก็ได้เซลล์ไข่แค่1เซลล์นั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาเพียงเท่านี้ดูแล้วเสร็จแล้วนะครับทำใบกิจกรรมนะครับเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศหญิงให้เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าไม่ทันก็หยุดไว้ค่อยๆดูค่อยๆฟังโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ